มนุษย์เราเนี่ยอยู่ด้วยความหวังอยู่ด้วยตัณหา อ่านักบวชเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อจะให้หมดหวัง ก็หมดตัณหานั่นแหละหมดความอยาก มันเลยสวนทางกันเขาบอกถ้าไม่มีความหวังจะอยู่ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยความหวังคืออยู่ด้วยความว่างก็อยู่ด้วยความหมดหวังอยู่ด้วยความว่างอะไรมีความสุขที่สุดนะพวกเราไม่เคยไปถึงจุดนั้นไม่รู้หรอกว่า มันเบามันสบายขนาดไหน อยู่แบบไม่หวังสิ้นหวังหมดอนาคตเนี่ยโอ้ยสบายมาก นะถ้าอยู่ด้วยความหวังเนี่ยนอนก็ไม่หลับ จริงไหม ยิ่งไปหวังกับคนอื่นหวังกับลูกกับผัวหวังกับลูกหวังกับญาติหวังกับคนนู้นคนนี้นี่ มั่วไปหมด ไม่เคยสั้นลงเลยมีจะต่อให้ยืดยาวไปเขาเรียกว่าโลกไม่มีทางที่สิ้นสุด นี่แหละเห็นไหมความหวังนี่แหละคือจักรวาล ดูดีๆนะ ใจมันสร้างจักรวาลสร้างภพของมันขึ้นมาความคิดนี่แหละความหวังนี่แหละเขาเรียกว่าตัณหา